พักเบรกสักนิด ด้วยคำที่ว่า เวรระงับด้วยการเฉยชา แล้วเวรจะโบกมือราไปเอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมและรับฟัง นิยายเสียงช่องนี้ หลังจากที่แอดอัปโหลดนิยายเสียงเรื่องสางกลางไพรไปจนถึงตอนที่ 5 แล้วนะคะ แอดมีความรู้สึกว่าก่อนเราจะเริ่มตอนที่ 6 เนี่ย เราควรที่จะพักเบรกพูดคุยกันสักนิดนะคะ แอดจึงขอพักเบรกด้วยคำที่ว่า เวรระงับด้วยการเฉยชา แล้วเวรจะโบกมือราเราไปเอง เอ๊ะ มันยังไง อะไร ทำไมถึงมีคำแปลกๆอย่างนี้ขึ้นมา หรือว่าแอดอ่านนิยายเกี่ยวกับผีผีสางๆจนสติสตางค์ผิดเพี้ยนไปละ บางคนอาจจะคิดต่อไปอีกว่ายายป้าจันเนี่ย แกคงป่วยจิตไปแล้วมั้ง จึงบัญญัติคำพังเพยแปลกๆ ที่ไม่เคยบันทึกในสารบบขึ้นมา ยังค่ะยังแอดขอเบรกแรงๆแบบห้ามล้อ ABS หนักๆ กันจนถึงขั้นหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเพื่อนๆ คงได้ยินคำพังเพยที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรกันมาแล้วนะคะ ซึ่งมีความหมายว่า การให้อภัย หรือเป็นการยุติความบาดหมางทั้งปวงให้จบสิ้นไป ไม่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกัน เวรก็จะไม่เกิดขึ้นใหม่ ถ้าหากว่าเรายังคงจองเวรกันอยู่แล้วก็ คงต้องวนลูปตามชดใช้กัน ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ แอดก็ว่าตามที่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ท่านพูดให้ฟังนะคะ แอดไม่รู้หรอกว่าชาติหน้ามีจริงไหม เรานอกเรื่องกันมามากแล้วนะคะ เข้าสู่ประเด็นหลักปักหมุดกับคำที่ว่า เวรระงับด้วยการเฉยชา แล้วเวรจะโบกมือลาไปเอง กันเลยดีกว่าค่ะ จากช่วงชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายสิบปี แม่พูดยังกับแก่เนี่ย แต่ความจริงก็แก่จริงๆนั่นแหละค่ะ เพื่อนหลายคนได้ยึดเอาแอดเป็นที่ระบายทุกข์ เอ้ยไม่ใช่ ระบายความทุกข์ค่ะ คำว่าระบายทุกข์ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเพื่อนที่เหลือความสาวน้อยคนหนึ่งเล่าว่า ตัวเธอน่ะแต่งงานอยู่กินกับสามีมาหลายสิบปี หลายสิบปีอีกละ แอดไม่ค่อยชอบคำนี้เลย อ้าว เรามาต่อกับเพื่อนคนนี้กันดีกว่าค่ะ เธอเล่าว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมา คนเป็นสามีไม่เคยมีความซื่อสัตย์แม้แต่น้อย ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะนอกใจอยู่เรื่อย โอ้แม่เจ้า เรื่องใหญ่นะคะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ พวกนางน้อยๆนั่นก็ยังกล้าล้ำเส้น มาละลานเธอ ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็บอกกับสามีเธอว่าขอใช้เสียงสองนะคะ นี่คุณดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีสิ อย่าปล่อยให้มันมาสร้างความรำคาญกับฉันเด็ดขาด แหมพูดยังกับว่านางน้อยๆเหล่านั้นเป็นยุงรำคาญนั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่าเป็นยุงรำคาญจริงๆ คงง่ายที่จะกำจัด แค่เพียงพ่นสเปรย์ฉีดยุงก็ไปแล้วค่ะ เอ๊ะ จะโหดไปไหนเนี่ย อ้าว นอกเรื่องอีกแล้ว เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ เมื่อสามีของเพื่อนได้ยินอย่างนั้น เขาก็ไปกำราบนางน้อยๆ ให้อยู่ในพื้นที่ที่เขากำหนดไว้ ไม่เช่นนั้น เขาจะไม่ไปหา แต่ยังว่านั่นแหละค่ะ ดูเหมือนว่าคำห้ามของสามีเพื่อนไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาเสียเลย ยังมีนางน้อยๆบางคนที่ทำตัวเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อน ยังคงระรานเพื่อนของแอดต่อ สิ่งที่นางทำได้ก็คือ กลั่นแกล้งด้วยคำพูดต่างๆ ให้เจ็บช้ำน้ำใจ แรกๆ เพื่อนสาวก็ปรี๊ดเหมือนกัน ตอกกลับไปบ้าง ซึ่งการกระทำเช่นนั้นก็เท่ากับว่าสุมไฟในอกให้ร้อน จนหาความสุขไม่ได้ ทุกครั้งที่เพื่อนไม่สบายใจ ก็จะมาหาแอด แอดไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก็ชวนเธอไปหาที่สงบทางใจ ส่วนใหญ่ก็คงไม่พ้นวัดเมื่อได้ทำบุญ และทำสมาธิให้จิตสงบ ในที่สุดเพื่อนก็ทำใจได้ เธอบอกว่าจะไม่ใส่ใจพวกนางน้อยๆ ซึ่งเปรียบเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นอีก เธอยึดคติที่ว่าเวรระงับด้วยการเฉยชา แล้วเวรจะโบกมือลาไปเอง แอดเองก็ยังมึนๆอื่นๆ กับคำที่เพื่อนพูดออกมา เพื่อนยังบอกอีกว่าเมื่อเราเฉยชาไม่ตอบโต้ เวรของเธอก็เงียบหายไป ราวกับตายจาก อุ้ยคำหลังนี้แอดพูดเองจ้า นี่แหละสิ่งที่แอดนำมาคุยเป็นการพักเบรก แล้วเจอกันในนิยายเสียง เรื่องสางกลางไพรตอนที่ 6 นะ บ๊ายบาย